สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ อยู่ในช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับ วันนี้จะพา มาอัปเดตยูคาลิปตัสนะครับ ปลูกไว้ตั้งแต่ เดือนธันวานะครับ ปี 63 นะครับ ก็ ตอนปลูกไม่ได้ไถ ไม่ได้พรวนดินปลูกใน แปลงนาไปเลยนะครับ ต้นมันก็ไม่โตเท่าที่ควรนะครับ เนื่องจากว่าดิน ไม่ได้รับการไถพรวน เพราะตอนนั้นยังมีน้ำอยู่นะครับ รถไถเขาไม่ลงให้นะครับ ก็เลยไม่ได้ไถ ตอนนี้ก็ พามาอัปเดตนะครับ วันนี้ให้รถไถเข้ามา ไถกบโคน แต่ว่าก็ได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เนื่องจากว่าเราปลูกระยะถี่เกินนะครับ ระยะห่างร่องเนี่ยอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ รถไถก็ กว้าง1.80 เมตรแล้วก็ มันก็เลย เฉียดชิวไปนิดนึงนะครับผม แต่ถ้า2.50 เมตรหรือ 3 เมตรเนี่ยถือจะโอเคมากนะครับ ก็ไถได้ฝั่งเดียวนะครับ ไถไปได้อย่างเดียวไถกลับไม่ได้นะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับผม ก็วันนี้มาอัปเดต ยูคาลิปตัสสายพันธุ์ K7 นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าฤดูฝนที่จะมาถึง มันจะผ่านพ้นไปได้ มากน้อยแค่ไหน ก็ช่วงหน้าแล้งเราก็สูบน้ำเข้านะครับ สูบน้ำเข้า แล้วก็ ลงยูเรียไปครั้งหนึ่งนะครับ ตายไปหลายต้นเหมือนกัน คงจะเป็นที่ ใส่ยูเรียหนักไปหน่อย หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ รอดอยู่ที่ประมาณ 60% นะครับ 60-70% 70% นะครับ รอดอยู่ 70% นะครับ คาดเดาด้วยสายตา ก็ตายไปเยอะเหมือนกันนะครับ พอเราสูบน้ำเข้าก็ ตอนนั้นยังไม่ไถพรวน ก็แช่ไว้เลย บางต้นก็ โคนเน่าคอตรงลำต้นเนี่ยระหว่างดินกับ เน่าคอดินนะครับ เรียกเน่าคอดิน ไม่รู้ว่าเป็นที่เชื้อราหรือว่า แมลงกัดแทะนะครับ ก็ปลูกอยู่ที่5 1 2 3 4 5 6 6 แถวนะครับผม 6 แถว 6 แถวก็จะมีคันคูตรงนี้ด้วยนะครับ ที่เราปลูก นี่นะครับ คูตรงนี้ไปข้างๆคันคูตรงนี้ที่เราปลูกสเปะสปะไป ก็โตบ้างไม่โตบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ช่วงเวลาตอนนี้ก็เช้าๆก็ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่นะครับ มาอัปเดตนะครับ ก็ข้างๆตรงนี้ก็เนื่องจากเราปลูก ไม่ได้กว้างมันก็เลยรถไถก็เอาไปกินหลายต้นนะครับอย่างเงี้ย นี่ รถไถเอาไปกิน นะครับ เสียดายนะครับเดี๋ยวขุดเอาจอบขุดฝังใหม่นะครับเนี่ย นี่ ก็ เดี๋ยวหาที่มาเหมาะ นี่น่าจะตัวใหญ่พอสมควรนะครับเนี่ย เท่าแขนได้นะครับเนี่ย ไอ้สิง เดี๋ยวตัวนี้เอาไปฝังกบก็น่าจะรอดนะครับต้นนี้ เดี๋ยวเห็นมีอยู่ต้นสองต้นนะครับ ก็พามาอัปเดตนะครับผม ยูคาลิปตัสสายพันธุ์ K7 นะครับ เห็นว่าทนแล้งทนน้ำก็ ต้องดูว่าผ่าน ฝนนี้ไปได้หรือเปล่า นี่ครับแล้วก็มันชิดเกินไปนะครับต้องกบปูนโคลนออกมาอย่างนี้ ก็หวังว่าอีกสักเดือนหนึ่งน่าจะ ยอดพ้นระดับน้ำนะครับแต่ก็ต้องมาช่วยมันนะครับผม ต้องมาช่วยในการ สูบน้ำ ต้องมาช่วยสูบน้ำออกนะครับถ้าน้ำมันเยอะ นี่อย่างนี้นะครับนี่ก็ โดนรถไถกินไป เนื่องจากเราปลูก ชิดเกินไปนะครับ2 เมตรเอง อย่างนี้ครับรถไถมันก็ ปาดเข้ามาตรงนี้นี่หางไถมันก็ปาด เหลือประมาณ 8-9 เซนนะครับเนี่ยตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็ชิดเลย เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะครับผม เดี๋ยวเอายูคาไปปลูกก่อนนะครับ ก็กล้องอาจจะมืดๆนิดนึงนะครับผม ฟ้าครึมๆอย่างนี้ถือว่ารอดนะครับต้นสวย ดินตรงนี้ก็ถือว่าสูงหน่อยนิดนึงนี่เป็น ร่องนี้ก็จะเป็นคันเป็นคูไปหน่อย ก็สวยนะครับ เดี๋ยวก็ ถ้ามันต้นโตอีกสักพักหนึ่งก็จะมาตัดแต่งกิ่งให้มันเหลือแต่เรือนยอดนะครับ เพื่อที่จะให้โผล่พ้นน้ำ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ